กรุงเทพมหานครวันนี้เราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดในโลกของเครื่องบินรบยุคใหม่ที่กำลังเขย่าวงการการทหารทั่วโลก Aircraft Update ของเราวันนี้จะพาคุณไปติดตามเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในสนามรบแห่งอนาคต ที่ทั้งทรงพลังเร็วและอัจฉริยะกว่าที่เคยมีมา เครื่องบินรบยุคใหม่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยานพาหนะในอากาศ แต่เป็นระบบต่อสู้ที่ผสานเทคโนโลยีขั้นสูงจากหลายประเทศ ตั้งแต่ระบบเรดาร์ล่องหนการเชื่อมต่อข้อมูลผ่านดาวเทียม ไปจนถึงระบบอาวุธที่สามารถโจมตีได้แม่นยำในระยะหลายร้อยกิโลเมตร หนึ่งในจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นล่าสุดคือความสามารถในการตรวจจับศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับกลับ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยี stealth นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่ายุคขององค์การต่อสู้ทางอากาศแบบดั้งเดิมกำลังเปลี่ยนไป เครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง F35 SU57 J20 หรือแม้แต่รุ่นพัฒนาใหม่จากยุโรป ล้วนออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามดิจิทัลที่ทุกอย่างถูกควบคุมด้วย AI และระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบระบบ AI ไม่เพียงช่วยนักบินในการตัดสินใจเท่านั้น แต่ยังสามารถควบคุมการบินและการโจมตีได้อย่างอัจฉริยะ นอกจากนี้หลายประเทศยังพัฒนา โดรน fighter หรือเครื่องบินรบไร้นักบินที่สามารถทำภารกิจร่วมกับเครื่องบินรบจริงได้แบบทีมเวิร์ก เครื่องบินไร้นักบินเหล่านี้สามารถบินเข้าสู่พื้นที่อันตรายแทนนักบินจริง ลดความเสี่ยงและเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีอย่างมาก เทคโนโลยีเครื่องยนต์ก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เครื่องยนต์เจ็ตรุ่นใหม่สามารถให้แรงขับที่สูงขึ้นแต่ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ทำให้เครื่องบินรบสามารถบินได้นานขึ้นและไกลขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ แต่ในขณะเดียวกันความก้าวหน้าเหล่านี้ก็นำมาซึ่งคำถามทางจริยธรรมและความปลอดภัย เมื่อทุกประเทศต่างแข่งกันพัฒนาเทคโนโลยี AI ทางทหารความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจนำไปสู่ความขัดแย้งระดับโลกได้ สำหรับวันนี้ Aircraft Update จะติดตามทุกก้าวความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยีทางทหาร ทั้งข่าวสารเครื่องบินรบใหม่การทดลองอาวุธและนวัตกรรมจากทั่วโลกหากคุณคือคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบินและการทหาร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากทั่วโลก เพราะนี่คือที่เดียวที่คุณจะได้เห็น ข่าวจริงทันเหตุการณ์และเข้าใจง่ายที่สุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในตอนต่อไปของ Aircraft Update